สวัสดีค่ะ จุงกะแม่โอบังปูนกรึบกรึบเคนีย ยายพอง channel ภาษาเขมรถิ่นอีสานใต้ วันนี้จะพามาดูบ้านสวนนะคะ นี่เป็นถนน ถนนที่เข้าบ้านยายพองเอง ทำเองค่ะ ถนนนี้ทำเอง เราไปดูว่า ฝนมาแรงขนาดไหนแล้วก็น้ำ น้ำลงมาจากฝั่งนู้น ลงมา นี่เป็นที่ ที่ปลูก ตอนเมื่อเดือน มิถุนาเนาะ เดือนมิถุนาปลูกข้าวโพด เดือนมิถุนาดำปูด ถนนทางเข้า สวน ทำแบบทำเองเนาะ ทำเข้าเอง ฝั่งทางนู้นก็มีถนนไปสวน ของชาวบ้านแถวนี้นะเพื่อนบ้าน ดูว่าต้นอันนี้ ขึ้นมาเยอะเลย รู้จักว่าภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไร รู้จักแต่ภาษาเขมร เดิมกลัน อันนี้ก็เดิมยูคา ยูคาคันเยพองเองยูคา ลมแรงมาก ยอลจะนำ จูลแค่เงียให้เนาะ เข้าหน้าหนาวแล้ว อัปเดตทางเข้าบ้าน <coughs> ทางสวนทางอะไรนะ ทาง ของเราเองเนี่ยสวนบุคคล ทางสวนบุคคล นู่นทางสาธารณะ จะอยู่ฝั่งนู่นเนี่ยออกไปที่เห็น นี่แหละ น้ำมาจากตรงนั้น นะ แล้วลงมาตรงนี้ <coughs> ไปตรงนู้นไม่ได้เลยตรงนี้เลยพังเลย พัง ขับรถเข้า ปกติแล้วจะขับรถเข้าทางนี้แหละ มันเข้าไม่ได้ น่าจะแรงมากนะเนี่ย ดูอะ นะ ถนนขาด ถ้าภาษาเขมรก็ว่าเพลาดัด เพลาดัดเพลาดัด ถนนขาด ถ้าขี่มอไซค์ขี่ได้อยู่ ทางนี้ลง ถ้าฝนมา แรงๆก็ ขับรถเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นทางหลวง ทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้าน อันนี้เป็นสวนของยายเรย ลุงสวน แต่ว่าอยู่แต่แม่แก ลุงสวนนะแกเสียชีวิตไปแล้ว นี่มาอย่างนี้แล้วก็เข้ามาอย่างนี้ ทางเข้าบ้าน ปกติแล้วก็จะเข้าตรงนี้แหละ แต่พอดีน้ำมันแรงมาก ก็เลยเข้าไม่ได้ ต้องไปทางทางนู้น ถนน ถนนดินเหมือนกัน ถนนดิน ต้นยูคา อยู่แบบบ้านๆเนาะ แต่ว่ามันไม่บ้าน มันไม่ไม่เงียบเลย หอกระจายข่าวจากหลายๆหมู่บ้านจะได้ยิน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อาร์กุลเจริญเจริญเด้อ